เมย์ ปทิดาเผยคลิปน้องมายูโตเป็นสาวแล้ว ล่าสุดแอบแม่ทำแบบนี้ เติบโตสมวัยเกิดมาเพื่อเป็นที่รักของทุกคนจริงๆสำหรับน้องมายู ลูกสาวสุดที่รักของหนุ่มกรรชัย และเมย์ ปทิดา เผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นสาววัย6 ขวบแล้ว ตีสีคู่แม่เมย์แล้ว แถมยังฉลาดสมวัยสวยวันสวยคืนได้พ่อกับแม่มาเต็มๆ ซึ่งทำเอาหัวอกคนเป็นพ่ออย่างหนุ่มกรรชัยเกิดห่วงหนักมาก จนอยากจับลูกสาวไปเรียนศิลปะป้องกันตัว อยากให้แต่งตัวดูบ่อยๆ ล่าสุดแม่เมย์ก็ได้เผยคลิปน่ารักน่ารักเป็นคลิปน้องมายูแอบคุณแม่มานั่งแต่งหน้าด้วยตนเองก่อนออกไปเที่ยว โดยมีแม่เมย์แอบเมาว่า มายูจะออกไปเที่ยวค่ะ แม่มายูฝากพี่เลี้ยงและผู้จัดการดูแล มายูขอแต่งหน้า ผู้จัดการโบแอบถ่ายคลิปมาให้ดู คลิปนี้ถ่ายมาสักพักแล้วแม่เพิ่งเห็น มายูอยากสวย นางแต่งหน้าเก่งเหมือนกันนะ ใช้ได้อยู่ มีเช็คอายไลเนอร์